เฮ้ย
ไหวไหม ไหวไหมพี่
พวกเจ้าหนีไปซะ ข้าเป็นภาระหนักอึ้ง ข้าขอแบกความรับผิดชอบนี้ไว้
ไม่นะพี่
ฝากลุงเมียข้าด้วย หนีไป
ไอ้ต้น ไอ้ขี้ขลาด เกิดมาเสียชาติเกิดนัก ส่วนข้าไอ้ด้วง จะสู้เคียงข้างพี่ทองอยู่ จนเลือดหยดสุดท้าย
ข้ามาช่วยพวกพี่แล้ว เจ้าสิ่งนี้ เจ้าสิ่งนี้มันคืออะไร
ลุยเลยจ้า
เจ้าสิ่งที่แบกข้าอยู่มันคืออะไร
นี่คือยาง LINGLONG Green MAX Van HP พร้อมลุยทุกสภาพถนน ออกแบบเพื่อรถกระบะบรรทุกหนัก หน้ายางแข็งพิเศษ ทนทานทุกงานบรรทุก เพิ่มความคุ้มค่าด้วยเนื้อยางสูตรลดแรงต้าน ยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้น
ถ้าอย่างนั้นขนเสบียงได้ไหม
ได้จ้ะพี่
แบกปืนใหญ่ได้ไหม
ได้จ้ะพี่
อีกกระบอก
ได้จ้ะพี่
LINGLONG Green MAX Van HP อึด ทน แกร่ง พร้อมลุยกับคุณในทุกสถานการณ์